วันนี้นัดลูกค้ารายใหญ่ที่มารับ listing ที่โรงแรมดิเอ็มเมอรัลถนนรัชดาภิเษกเป็นโรงแรมระดับ 5 ดาว ขณะที่ลูกค้ายังไม่มาก็มาเจอเขาตกแต่งรับ Merry Christmas เทศกาลคริสต์มาสสวยมาก เราก็เลยถือโอกาสถ่ายรูปบรรยากาศคริสต์มาสของโรงแรมดิเอ็มเมอรัลในมุมต่างๆ ระหว่างรอลูกค้า เป็นคริสต์มาสแรกที่เราเจอ แต่งเร็วมากโรงแรมนี้ จุดต่างๆ อันนี้ที่ล็อบบี้โรงแรม สวยมาก เดี๋ยวเราจะนั่งรอลูกค้า ลูกค้ากำลังจะมาแล้ว เราก็เลยถือโอกาสถ่ายรูปกับ บรรยากาศโรงแรม บรรยากาศคริสต์มาส Merry Christmas and Happy New Year เป็นครั้งแรกของปีนี้ที่เจอ บรรยากาศแบบนี้ ใกล้ปีใหม่แล้วนะคะ อากาศเริ่มหนาวแล้ว วันนี้ก็ฝนตกหนักด้วย ปลายฝนต้นหนาว ฝนตกทุกวันเลย นี่ เดี๋ยวลูกค้ากำลังจะถึงแล้ว Merry Christmas and Happy New Year ขอ Merry Christmas และ Happy New Year กับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ใกล้ปีใหม่แล้ว ขอให้ทุกท่านประสบความโชคดี Merry Christmas and Happy New Year ตลอดปีใหม่ 2024 ที่จะถึงนี้นะคะ เนี่ยนั่งรอลูกค้า เมื่อไหร่จะมานะ นั่งรอนั่งรอลูกค้ารายใหญ่เห็นว่าเป็นนายหัวภูเก็ตด้วยแหมลูกค้ารายใหญ่เนี่ย นั่งทานเบเกอรี่รอ เนี่ยมาตู้เค้กก็น่าทานไปซะหมด มีร้านเบเกอรี่ของโรงแรม
อุ้ยไม่ใช่คนเดียวเลยทั้งตึกเลย
มุมต่างๆ สวยงาม